สวัสดีครับผมในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูในส่วนของหน้าจอมือถือกันว่าตัว BOS Template ตัวนี้สามารถรองรับมือถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงไหมนะครับ เพราะเราสังเกตว่าในส่วนของระบบหลังบ้านเนี่ย โดยส่วนมากเนี่ยไม่ค่อยจะรองรับมือถือเท่าไหร่นะครับ จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ เวลาที่เข้าไปเล่นนะอย่ามาดูกันครับว่าที่ผมเขียนเนี่ยผมตั้งใจมากเลยนะครับ ให้มารองรับมือถือจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมโอเค เริ่มต้นนะครับ จะอยู่ในส่วนของตัวหน้าล็อกอินนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าเห็นไหมก็จะ ใช้งานได้นะครับ สวยด้วยนะครับ กดล็อกอินเข้าไปได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่านี่ไงเราก็จะเป็นในส่วนของตัว การ์ดนะครับ ที่จะวางในส่วนของ สี่ เมนูหลักนะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงบนมุมขวานี้ก็จะเป็นในส่วนของโลโก้นะครับ ที่จะเด้งกลับมาที่หน้า dashboard เหมือนเดิมนะ ด้านซ้ายนะครับจะเป็น sidebar นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะสามารถกดข้อมูลได้เลยนะครับอ่าประมาณนี้นะ โอเคครับ ประมาณนี้ เลื่อนลงมานะครับ ก็จะดูยอดขายอะไรได้นะครับ รายละเอียดของ report ต่างๆได้นะครับ พอมาถึงตรงกราฟเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถที่จะดูได้นะครับ ว่าเอ๊ยอดขายเดือนนี้เท่าไหร่นะครับ หก เดือนย้อนหลังนะครับ สิบสอง เดือนย้อนหลัง หรือ ปีภาษีนั้นๆนะครับ ว่าเรามียอดขาย รวมแล้วเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีพอร์ตกราฟขึ้นมาให้เราเปรียบเทียบกันเลยนะครับ เห็นไหมว่ารองรับมือถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับ ไม่มีการยึกยักยึกยักเลยนะ ทุกอย่างนะครับ วาง perfect มากนะครับผม โอเค ถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าผู้ดูแลระบบกันครับ อ่า พอมาถึงในส่วนของผู้ดูแลระบบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิด admin ทั่วๆไปเนี่ย มันก็จะต้องมีการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาใช่ไหมครับ หรือในส่วนของ table เนี่ยมันพังไปเลยนะครับ อ่ะ มาดูตรงนี้กันนะครับ เราจะใช้ในส่วนของตัว modal นะครับ เพื่อที่จะแสดงข้อมูลของ Record นั้นๆขึ้นมานะครับ ถ้า Record นั้นๆเนี่ยมันยาวเกินไปนะ ไม่ต้องเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ เราสนใจคนนี้ แล้วก็คลิกเข้าไปดูได้เลยครับ เห็นไหม ง่ายมากนะครับ ก็คือรองรับมือถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆเลยนะครับผม เพิ่มข้อมูลนะครับ กดเข้าไปแล้วก็จะมีฟอร์มแบบนี้ อ่า เห็นไหม ไม่มีการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ เต็มสมบูรณ์แบบนะครับผม โอเค กดกลับหน้าหลักนะครับ อ่ะ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการแก้ไขนะครับ ก็กดแก้ไขตรงนี้นะครับ เห็นไหม ก็จะเข้ามาในส่วนของการแก้ไขข้อมูลนะครับ อ่ะ กดบันทึกข้อมูลนะครับ กลับมา โอเคครับ แล้วเกิดอยากจะลบข้อมูลนะครับ ก็ลบข้อมูลได้ อ่า ประมาณนี้นะครับผม รีวิวให้ดูนะครับ มาดูรายชื่อลูกค้ากันนะครับ รายชื่อลูกค้าเนี่ย ผมจะทำเหมือนเดิมนะครับ เป็น modal นะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดกดแก้ไขนะครับ ก็สามารถแก้ไขข้อมูลได้นะครับ แล้วก็เพิ่มข้อมูลเช่นกันนะครับผม อ่ะ ทีนี้เราต้องการที่จะกดเข้าไปแสดงผลข้อมูลนะครับ เราก็กดเข้ามาแล้วกดที่รายละเอียดได้เลย ก็จะเด้งเข้ามาในสู่ของข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็จะเข้ามาประมาณนี้ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว modal นะครับ อ่า แสดงผลขึ้นมานะครับ เราต้องการดูไหนก็ดูข้อมูลนะครับ ขึ้นไป อ่ะ เข้ามาในส่วนของ purchase order นะครับผม ก็จะแสดงข้อมูลต่างๆนะครับ เห็นไหม responsive ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เราต้องการเข้าดูข้อมูลตัวนี้นะครับ อ่า ก็จะขึ้นมาโชว์แสดงให้ดูนะครับผม โอเค คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตรงรายการสินค้า ตรงนี้ก็ดูไปแล้วใช่ไหม กดเพิ่มข้อมูลครับ แล้วก็เพิ่มข้อมูล หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดตรงนี้นะครับ ก็สามารถเพิ่มข้อมูลได้ อ่า เห็นไหม หรือต้องการกดแก้ไขนะครับ อันนี้จะไม่ได้ใช้ modal แล้วนะ ผมใช้เป็น drop down list ลงมานะครับผม กดแก้ไขได้เลยครับ อ่า ก็จะเข้ามาสู่ในส่วนของการแก้ไขหน้าเว็บไซต์นะครับ เห็นไหมรองรับมือถือด้วย อ๋อ สุดยอดนะครับผม กดบันทึกข้อมูลได้เลย อ่ะ ทีนี้มาดูที่รายการสั่งซื้อบ้างนะครับ อันนี้ผมกดเพิ่มข้อมูลใหม่นะครับ ก็จะขึ้นมาสวยงามเลยนะครับผม อันนี้ก็มั่วๆไปก่อนครับ ทีนี้ต้องการเลือกสินค้านะครับ กดเลือกเข้าไป เห็นไหมกดเลือกสินค้าครับ ตรงนี้นะครับจะขอบอกก่อนว่าเราจะไม่ได้ใช้ในส่วนของตัว responsive ของ data table แล้วนะครับ เพราะว่า table ตรงนี้ผมเขียนขึ้นมาเองนะครับ ดังนั้นในส่วนของรหัสต่างๆ รูปภาพสินค้าเนี่ยจะเป็นการ fix ความยาวของ width นะครับ เพื่อที่เวลาที่เราเลื่อนขวาเนี่ย ในส่วนของจำนวนราคาขายส่วนลดอะไรต่างๆเนี่ย มันจะดูเต็มนะครับ อันนี้จะต้องเลื่อนหน่อยนะ เพราะว่าผมลองแล้วครับ ถ้าเกิดใช้เป็น data table เนี่ย มันค่อนข้างที่จะดูลำบากมากเลยนะ อันนี้ผมลองอยู่นานมากนะครับ สุดท้ายก็อ่ะเขียนเองแล้วกันนะครับ ก็จะได้รูปภาพออกมาประมาณนี้ อ่ารองรับมือถือด้วยนะครับ ผมก็กรอกกรอกได้เลยนะครับ เห็นไหม ตรงนี้ก็ต้องไปเขียนเพิ่มเติมนะครับ การรวมจำนวนเงินนะครับ กดบันทึกข้อมูลได้เลย เห็นไหมครับว่าโปรเจกต์ตรงนี้นะครับ admin ตรงนี้นะครับ ผมตั้งใจทำอย่างมากนะครับ ก็จะให้มันรองรับมือถือได้ทุกอย่างนะ และผมจะนำโปรเจกต์ตรงนี้นะครับ ไปใช้กับโปรเจกต์อื่นๆด้วยนะครับ เพราะว่าผมตั้งใจเขียนเพื่อที่จะให้ตัวเองได้ใช้ แล้วก็ให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้เข้าถึงในราคาที่จับต้องได้นะครับอ่ะมาดูตรงนี้กันนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือประชาสัมพันธ์นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Back Office Management System นะครับ ที่เราได้ดูกันไปมาใช่ไหมครับ วิดีโอนี้นะครับจะเป็นการรีวิวในส่วนของการรองรับมือถือใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ตัวโปรเจกต์ตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้นะครับ โดยที่ราคาตรงนี้นะครับ ผมตั้งไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทใช่ไหมครับ แต่ว่าคิดว่าอยากลงทุนกับการศึกษาความรู้ตรงนี้ในราคาเท่าไหร่นะครับ อย่างที่ผมให้ดูนะครับ การรองรับมือถือต่างๆ หรือวิดีโอที่แล้วเนี่ย ก็ให้ดูแบบเต็มรูปแบบในส่วนของคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ว่าแสดงผลยังไงใช้ยังไงนะครับ ในโปรเจกต์ตรงนี้นะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ว่าตอนนี้นะครับ โปรโมชั่นของเราเนี่ยก็คือจ่ายเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะโอนเงินตามบัญชีนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทักเข้ามาที่ตรง ไลน์ แอดได้เลยนะครับ ที่ผมขึ้นไว้ให้นะ โอเคสำหรับเพื่อนที่ ซื้อไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย ผมยินดีรับนะครับผม เพื่อนๆที่ซื้อไปแล้วเนี่ย ก็จะมาดูวิดีโอในส่วนของตัวอธิบายการใช้งานต่างๆใช่ไหมครับ เดี๋ยววิดีโอถัดไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในส่วนของการเขียนโค้ดนะครับ ว่าโค้ดที่ผมเขียนเนี่ย เขียนสวย เขียน clean ไม่รกนะครับ ทุกอย่าง clean หมดนะครับ สวยงาม แบ่งในส่วนของ JavaScript นะครับ แล้วก็ PHP API อย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะเรียนรู้อะไรกับมันได้บ้างนะครับผม ในโค้ดของเรานะ มันพิเศษขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันได้เลยครับผม สวัสดีครับ